เฮ้ยเฮ้ยแหวกน้ำนี้ไม่ไหววะ ดีมาก
เฮ้ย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 
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งคดี
หัวสะพานรวมกันอาบน้ำกัน
กันทุกที
มาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
เฮ้ยเอ้ย
ทนทนทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองด้วยความห่วงใยรักคนปากกุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความตั้งใจ เอาความรักมาให้คนไทยด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งคดี แม้ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห วันนี้นี่ ต้องบอกว่า เป็นเซอร์ไพรส์ของแฟนๆวันนี้นะครับได้พบกับน้าจิ้งหรีดขาวนะครับ
ขอให้ฉันลันลาเฮ้ย
ก็บอก ประมาณอะไรตรงนี้เดี๋ยว
แม่
อยู่เฉยๆก่อน
จ้ะ
นี่
เฮ้ย
แฟนๆมานี่เหมือนดูย้อนยุคเลย
ถูกต้องค่ะ
ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาเจอกันเท่าไหร่
โอ้โหนี่สนุกสนานมากนะเราต้องแยกหูกันฟังนะฮะตอนนี้เรากำลังรักข้ามคลองกันอยู่นะฮะ
ครับ ครับก็แยกกันไปโสตประสาททางหูซ้ายก็ฟังทางนู้นไป
ข้ามกันไปแล้ว ค่ะ
หูขวาฟังทางนี้
จ้ะ
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็สนุกสนานมากคลึกครื้นมาก
ใช่ แล้วจะเต้นทำไม